สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องของสารละลายค่ะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราเรียนก็คือ สภาพการละลายได้ของสารและปัจจัยที่มีผลต่อการละลายค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของกิจกรรมการทดลองเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนศึกษาจากตารางการทดลองพร้อมๆคุณครูไปด้วยนะคะ สภาพการละลายได้ของสารและปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ สภาพการละลายได้ของสารนะคะ หมายถึงปริมาณของสารที่ละลายได้ในตัวทำละลาย หนึ่งร้อย กรัม จนได้สารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิและความดัน หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ความสามารถในการละลายของสารขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง เราจะศึกษาได้จากการทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ดูตารางกิจกรรมปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ ซึ่งจากการทดลองนะคะ เราได้ทดลองทั้งหมด สี่ การทดลองด้วยกันนะคะ แล้วในหลอดการทดลองที่หนึ่งนะคะ เราใส่น้ำลงไปในปริมาณ สาม ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ใส่เกลือแกง หนึ่ง ช้อนเบอร์หนึ่งค่ะ การละลายของสารนะคะ เราจะพบว่าเหลือเกลือแกงเล็กน้อยที่ก้นหลอดทดลองนะคะ ต่อไปหลอดทดลองที่สองค่ะ เราใส่น้ำลงไปปริมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร และเกลือแกง หนึ่ง ช้อนเบอร์หนึ่งค่ะ ปรากฏว่าการละลายของสารนะคะ เกลือแกงจะละลายได้หมดเลยค่ะ ส่วนการทดลองที่สามนะคะ น้ำอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และเราใส่เกลือแกง หนึ่ง ช้อนเบอร์สองนะคะ ปรากฏว่าการละลายของสารนะคะ เกลือแกงจะสามารถละลายได้ไปหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในหลอดทดลองที่สี่ค่ะ น้ำอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เราใส่เกลือแกงลงไป หนึ่ง ช้อนเบอร์สองค่ะ ปรากฏว่าการละลายของสารนะคะ เกลือแกงละลายได้ทั้งหมดเร็วกว่าหลอดที่สามค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ก็คือเมื่อเพิ่มปริมาณของตัวทำละลาย คือ น้ำทำให้ตัวละลาย คือเกลือแกงละลายได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อเพิ่มอุณหภูมิทำให้เกลือแกงละลายได้มากขึ้นเช่นกันนะคะ ดังนั้นปริมาณของตัวทำละลายและอุณหภูมิมีผลต่อการละลายของสารนั่นเองค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะ จะทำให้เราทราบว่ามีปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารดังนี้ค่ะ หนึ่งเลย ปริมาณตัวทำละลายค่ะ ถ้าตัวทำละลายมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวละลายจะละลายในน้ำได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และ สอง ชนิดของสารค่ะ ตัวละลายต่างชนิดกัน ละลายในน้ำที่อุณหภูมิเดียวกัน ได้จำนวนต่างกันนั่นเองค่ะ ต่อไปปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือ ชนิดตัวทำละลายค่ะ สารบางชนิดไม่สามารถละลายในน้ำ เช่น น้ำยาทาเล็บไม่ละลายในน้ำ แต่ละลายในน้ำยาล้างเล็บ และหมึกแห้งไม่ละลายในน้ำค่ะ ต่อไปปัจจัยที่สี่คืออุณหภูมิค่ะ สารที่ละลายเป็นประเภทดูดความร้อน ถ้าเพิ่มอุณหภูมิจะละลายได้ดีขึ้นค่ะ แต่สารที่ละลายเป็นประเภทคายความร้อน ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมินะคะ สารละลายจะละลายได้น้อยลงค่ะ ต่อไปปัจจัยที่ห้านะคะ ก็คือพลังงานจลน์ค่ะ ถ้าทำให้อนุภาคของสารเกิดการเคลื่อนที่นะคะ สารจะละลายได้เร็วขึ้น เช่น การใช้แท่งแก้วคนสารนะคะ แต่ความสามารถในการละลายจะมีค่าเท่าเดิมนะคะ ต่อไปปัจจัยที่หกค่ะ ความดันค่ะ สำหรับสารที่มีสถานะเป็นแก๊สเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเพิ่มความดันเนี่ย ถ้ามีความดันมากขึ้น จะสามารถละลายน้ำได้ดีขึ้นค่ะ ดังนั้น การเปรียบเทียบความสามารถในการละลายของสาร จึงต้องควบคุมตัวแปร ซึ่งได้แก่ ปริมาตรตัวทำละลาย ชนิดตัวทำละลาย อุณหภูมิ และถ้าเป็นแก๊ส ก็ต้องควบคุมความดันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ การเปรียบเทียบความสามารถในการละลายนะคะ จะต้องใช้ปริมาณตัวทำละลายเท่ากัน และที่อุณหภูมิเดียวกันนะคะ โดยเราจะพิจารณาจากค่าสภาพละลายได้ของสารค่ะ ซึ่งระบุเป็นมวลในตัวทำละลาย หนึ่งร้อย กรัม หรือ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่อุณหภูมิหนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ สารละลายอิ่มตัวนะคะ จะหมายถึงสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ในตัวทำละลายได้อีก ณ อุณหภูมิหนึ่ง คือสภาพละลายได้ณอุณหภูมินั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายอิ่มตัวของโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาในน้ำ หนึ่งร้อย กรัม จะสามารถละลายได้ สามสิบเอ็ดจุดหก กรัมค่ะ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิที่ หกสิบ องศาเซลเซียส ในน้ำ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะสามารถละลายได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม กรัมค่ะ ถ้าเตรียมสารละลายอิ่มตัวในน้ำหนึ่งร้อยกรัม ที่อุณหภูมิสาม ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส แล้วเราจะลดอุณหภูมิเหลือ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จะมีโพแทสเซียมไนเตรตตกผลึกเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสาม ลบกับ สามสิบเอ็ดจุดหก จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดเจ็ด กรัมนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในวันนี้ได้ความรู้ไปมากพอสมควรเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียน สำหรับคลิปนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ